ซ่อมถนนที่ซอย 25 นะคะ พอน้องขุด พื้นที่มันทรุดเนาะเราเตรียมจะเท มีน้ำมันออกมาใสๆนะคะ อันโชคดีว่าทีมเนี้ยเป็นทีมประปาของรังสิตเนาะ นี่น้ำใสตังเงา คือถนนเราทับท่อประปาแตก
ใช่
อุ้ยตายไม่ได้พูดไม่ได้ว่าถนนเราทับท่อประปาแตก มันเป็นธรรมชาตินะคะ <laughs> เวรละ เราอาจจะเจออีกจุดหนึ่งแล้วเนาะที่นะท่อประปาแตกแล้วทำให้น้ำประปามันไหลอ่อนนะ โชคตัดสินใจ ซ่อมตรงนี้ เดี๋ยวช่างคงต้องงานใหญ่ขึ้น เพราะว่า เขาต้องเจาะแล้วก็หาว่ามันแตกตรงไหนนะถ้ามันลึกเข้าไปในถนน อันนั้นคือ ทางการประปาต้องมา เจาะถนนแล้วต้องใช้เครื่องใหญ่แล้วล่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาดูอีกทีนึงนะคะ หรือไม่ก็ งบน่าจะขยายนะ เพราะว่าดูแล้วมันพื้นมันเอียงมันทรุดแตกไปหมดเลยนะคะ ยิ่งเจาะยิ่งเจอนะ อันนี้คือแค่ผิวดินนะ แค่เอาพื้นปูนออก แล้วตรงนี้คือดินเดี๋ยวเราต้องขุดผูกเหล็กเนาะ แต่ขอดูก่อน เดี๋ยวนะ ออกมาไหมออกมาไหมลูก เจอไหม โอ้ อย่างใหญ่ครับ
มันอยู่ใต้
เดี๋ยวต้องขุดดินออกก่อนนะ
อันนี้แล้ว
โอ้โห อุ้ยแรงมากเลยอะ
จอบไว้อยู่เนี่ย
น้ำไหลแรงมากนะคะพอขุดดินปุ๊บพุ่งขึ้นมาแทนเลย โอ้โห